เมื่อเชฟชื่อดังเกาหลีไปกินอาหารร้านชื่อดังในไทย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเชฟดังเกาหลีไปกินร้านชื่อดังในประเทศไทย เขาไปกินร้านอบร่อยทาวน์อินทาวน์และพาทีมงานไปกินกันเยอะเลย เขาเข้าไปนั่งในร้านและเริ่มดูเมนู เขาบอกว่าเมนูร้านนี้มีรูปประกอบด้วย รูปประกอบดูน่ากินทุกอันเลยใครจะไปอดใจไหว เขาสั่งเกือบทุกอย่างเลยในเมนู ที่สำคัญเลยมีเบียร์สดด้วย พลาดไม่ได้อย่างยิ่งต้องสั่งแล้ว อย่างแรกที่ร้านเสิร์ฟคือน้ำจิ้มซีฟู้ด เขาลองชิมแล้วบอกว่าน้ำจิ้มอย่างดีเลย ถ้ามีน้ำจิ้มนี้หยุดกินอาหารทะเลไม่ได้แน่ๆ สิ่งต่อมาที่มาเสิร์ฟคือเบียร์สด สดชื่นมากเปิดต่อมรับรสได้ดี หมดแก้วกันเลยทีเดียว ต่อมาคือกุ้งเผาย่างด้วยถ่านร้อนๆ กุ้งตัวใหญ่มากจริงๆ เขาลองจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเข้ากันได้อย่างดีเลย และอาหารก็เข้ามาเสิร์ฟเรื่อยๆ เขาบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวปูต้มยำกุ้ง และที่สำคัญปูอบวุ้นเส้น เขาลองชิมปูก่อนเลยอย่างแรก อร่อยมากอาหารทะเลที่ไทยนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วเมนูที่ขาดไม่ได้เลยปลากระพงทอด กินกับน้ำจิ้มที่ให้มาอร่อยมากจริงๆ ร้านนี้หมักก่อนแล้วเอาไปทอด แล้วราดซอสลงไปอีกที อร่อยลืมไม่ลงเลยทีเดียว เมนูต่อไปคือปลาเผา หอยนางรมสด เขาลองกินหอยนางรมเขาบอกให้ทีมงานลองเลยอร่อยดี เขาบอกอีกว่าวันนี้กินเยอะมากหลายเมนูเลย เมนูปิดท้ายคือของหวานยังมีกระเพาะเหลือสั่งมาได้เลย ข้าวเหนียวมะม่วง เห็นคนสั่งทุกโต๊ะเลยต้องอร่อยมากแน่ๆ เขาถึงกับบอกว่าเป็นของหวานที่อร่อยมากๆเลย เป็นเมนูที่ลืมไม่ลงเลยจริงๆ อยากสั่งกลับไปให้ลูกกับภรรยาที่บ้านเลย เขายังบอกอีกว่าอาหารทะเลที่เกาหลีนี่แพงมาก แต่ที่ไทยนี่ราคาดีมากเลย ถูกกว่าเกาหลีมากๆ